สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ มิวพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อมาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการที่เงียบสงบและก็น่าอยู่มากๆนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าบุษบาวิลล์ค่ะ โครงการนี้เดินทางสะดวกสบายค่ะ สามารถเข้าออกด้วยถนนได้หลายสายเลยค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งด้วยนะคะ ทั้งนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์และนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองค่ะ ภายในโครงการมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะ ให้ทุกท่านสามารถออกกำลังกายได้ นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ และก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า อย่าง Tesco Lotus บ่อวิน Mega Home บ่อวิน และ Robinson Lifestyle บ่อวินค่ะ ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็โรงพยาบาล อย่างเช่นโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันแล้วค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงบ้านที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 288/61 ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 20.9 ตารางวา เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้สบายๆเลยนะคะ โซนด้านหน้าค่ะ จะวางเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ มุมหนึ่งสามารถวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆ อีกมุมหนึ่งค่ะ ก็สามารถวางเป็นโซฟาไว้นั่งเล่นได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวบ้าน ท่านสามารถใช้พื้นที่ด้านนี้ เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัวได้ค่ะ หรือจะทำเป็นมุมทำงาน เป็นมุมสำหรับเก็บของต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านมีการต่อเติมไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้อง การมุงหลังคาค่ะ สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องครัวและก็พื้นที่ซักล้างได้สบายๆค่ะ มีการต่อเติมส่วนของซิงค์ล้างจานและส่วนท็อปสามารถวางอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆได้สบายเลยค่ะ บ้านหลังนี้มี1ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันในครอบครัวค่ะ และภายในห้องน้ำมีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ภายในมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีการแยกโซนเปียกและโซนแห้ง สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้นะคะ อีกมุมหนึงจะวางเป็นชั้นวางทีวีสำหรับดูทีวีก็ได้ค่ะ และก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่ท่านสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง และสามารถวางโต๊ะทำงานได้ค่ะ ห้องนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน จะมีหน้าต่างถึง 2 ด้านด้วยกัน ที่สามารถเปิดรับลมรับแสงแดด และจะมีอีกหนึ่งด้านค่ะ ที่จะอยู่บริเวณหน้าบ้านพอดี เปิดออกไปจะเป็นพื้นที่สวนบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่ติดกับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ค่ะ อีกมุมหนึ่งสามารถวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ ห้องนี้นะคะถ้าเกิดท่านไหนที่มีสมาชิกในบ้านไม่เยอะค่ะ ก็สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านบุษบาวิลล์ ศรีราชา เริ่มต้นบนถนน 1032 ข้างโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวิน ขับตรงไป 4.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยเขาขยาย ขับตรงไปในซอย 600 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดค่ะที่มีสมาชิกภายในครอบครัว 2-3 ท่านนะคะ และกำลังมองหาบ้านขนาดกำลังพอดี ที่สามารถเดินทางไปทำงาน หรือว่าเดินทางไปโรงเรียนก็สะดวกสบาย ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้จริง ๆ ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม และนัดกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเรามาดูสถานที่จริงได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย คอยดูแลและคอยให้บริการนะคะ ที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ ในพื้นที่ทำเลศักยภาพค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ